สามสิ่งที่จะทำให้เงินวิ่งเข้าหาคุณในยุคนี้นะคะ สิ่งแรกคุณจะต้องรู้จักเรียนรู้นะคะ รักการเรียนรู้ในเทคโนโลยีนะคะ ไม่ใช่ว่ารักการเรียนรู้แต่มัวแต่ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานในโลกออฟไลน์นะคะ สิ่งที่สองเลยนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่นำกระแสนะคะ หลายคนมองคนอื่นสำเร็จก่อน หรือว่าทำอะไรใหม่ๆไปก่อนให้เขานำไปก่อนแล้วตัวเองค่อยทำทีหลังแบบนี้นะคะ รู้หรือเปล่าว่าโลกนี้ยุคออนไลน์นี้นะคะ เป็นยุคที่ชอบความเร็วมากๆ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องนำกระแสสิ่งไหนที่มาแรงนะคะ สิ่งไหนที่ทำให้เรามีเงินทำเงินให้กับเรา เรารีบเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นเลยค่ะ และสิ่งที่สามในวันนี้นะคะ ใครหลายคนอยู่บนโลกโซเชียลสร้างตัวตนแล้ว แต่ยังไม่มีสินค้าที่จะมาขาย แล้วไม่รู้ว่าจะเอ๊ะจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เงินวิ่งเข้าหานะคะ การสร้างตัวตนอย่างเดียวนั้นอาจจะทำให้คุณได้เงินแต่อาจจะช้าหรือว่าอาจจะไม่ทันใจคุณนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเราสร้างตัวตนด้วยนะคะ และเรามีสินค้ามานำเสนอขายด้วยนะคะ อย่างครูนูเองนะคะ ก็สร้างตัวตนด้วยนะคะ แล้วก็มีสินค้าแบรนด์ริชเชสนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมและคุ้มค่ามากๆนะคะ ครูนูเลยตัดสินใจที่สร้างตัวตนด้วย แล้วก็ขายสินค้าออนไลน์ไปด้วยนะคะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำเงินให้กับเราได้อย่างแน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วทั้งสามวิธีนี้นะคะ จะช่วยให้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เงินวิ่งเข้าหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ